สวัสดีจ้ามาพบกับครัวแม่ผึ้งวันนี้มีเคล็ดลับง่ายๆต้มไข่แบบเปลือกไม่แตกปอกไข่ง่ายๆสวยน่าทานที่สุดเลยค่ะ มาเข้าครัวดูเคล็ดลับการต้มไข่แบบง่ายๆกันเลยจ้าเตรียมไข่เกลือแล้วก็มะนาวเท่านี้เอง ใส่น้ำลงไปให้ท่วมไข่เติมเกลือหนึ่งช้อนชาจะช่วยทำให้ไข่ไม่แตกเวลาต้ม แล้วก็ใส่มะนาวลงไปเล็กน้อยค่ะใส่ลงไปทั้งเปลือกแบบนี้เลย มะนาวจะช่วยทำให้เปลือกไข่มีความอ่อนนุ่มทำให้ปอกง่ายมากๆเลยจ้า ในการต้มไข่ให้สวยนะคะแล้วก็เปลือกไข่ไม่แตกในระหว่างต้มแม่ผึ้งจะใช้ไฟกลางๆจ้า ต้มไปเรื่อยๆประมาณแค่สิบนาที เราก็จะได้ไข่ต้มที่มีความสุกพอดีเลยจ้ะนำไปทานกับอาหารอะไรก็อร่อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าไข่ต้มสุดสวยของเราเปลือกไม่แตกนะ วิธีการปอกไข่ให้สวยแล้วก็ง่ายที่สุดแม่ผึ้งจะใช้วิธีการเขย่าจ้า วิธีนี้จะทำให้เปลือกไข่นะคะแตกโดยรอบแบบนี้เลยจ้า แค่ใช้มือบีบเบาๆนะคะเปลือกไข่ก็จะหลุดออกมาโดยง่าย วิธีการต้มก็ง่ายปอกก็ง่ายเพียงเท่านี้เองเราก็จะได้ไข่ต้มแบบ perfect นะคะแล้วก็ ปอกง่ายน่าทานที่สุดเลย ถ้าใครชอบทานไข่ต้มลองใช้วิธีนี้ดูนะคะรับรองว่าง่ายถูกใจมากๆเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าไข่ต้มสวยๆพร้อมเสิร์ฟ ถ้าท่านชอบสาระดีๆพร้อมเมนูอาหารอร่อยๆทำง่ายจากครัวแม่ผึ้งกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะจ๊ะ